สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวอาหารน่ะมีทานนะครับ
เอฟซี
ไม่มีหมดนะครับ
ยายวาดพามาชมทุ่งเด้อค่ะมื้อนี้
ไม่มีหมดครับ
ทุ่งนาทุ่งนาอยู่บ้านเพื่อนอยุธยาค่ะ มางานบวชค่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นติดกับทุ่งนาเนาะค่ะเนาะนี่
ลูกๆหลานๆก็ ไปรวมกันข้างบนนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมกันนะครับ
ได้ยินเสียงเนาะค่ะเนาะ งานบวชค่ะ
ประเคนพระนะครับประเคนพระ
ก็สิมีเสียงเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ค่ะ บ้านเพิ่นอยู่ติดทุ่งนาเลยค่ะ
ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะญาติผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับทุกท่านนะครับ
สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะบ้านงานค่ะ กำลังกินข้าวกันค่ะพี่น้องยายวาดอิ่มแล้วค่ะ มีโต๊ะกินเนาะค่ะเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง ตอนนี้พระกำลังสิเข้ามาสันเพลเพิ่นบวชแล้วเข้าบ้านในบ้านเพิ่นก็มาสันเพลเนาะค่ะเนาะ พระเข้ามาสันเพลในบ้านค่ะพี่น้อง ยายวาดก็มานั่งชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปชมบรรยากาศให้หมู่พี่น้องเบิ่งค่ะ สวยงามหลายทุ่งนาเขากำลังออกฮวงพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังออกรวง โดนๆสิมาเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่กลับต่างจังหวัดบ้านเจ้าของ ถ้ากลับยโสธรจั่งสิเห็นอากาศแนวนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายวาดมาอยุธยาพบแบบนี้ก็เลยอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยงามหลาย บรรยากาศบริสุทธิ์ บรรยากาศบริสุทธิ์มากค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม สุดขอบหูขอบตาพี่น้องเบิ่งดูค่ะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ ที่นี่อยุธยานะคะ มางานบวชค่ะ มางานบวชค่ะ มางานบวชบ้านหมู่เนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่ติดกับทุ่งนาพอดีพี่น้องก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศค่ะนี่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ้านงานค่ะพี่น้อง บ้านงานติดกับทุ่งนาเลยค่ะ อย่างสวยงามเลยพี่น้อง เพิ่นกำลังกินข้าวค่ะพี่น้อง ยายวาดอิ่มแล้วค่ะเลี้ยง โต๊ะกินเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยอิ่มแล้ว ออกมาถ่ายบรรยากาศก่อน เดี๋ยวสิเสียบรรยากาศ บรรยากาศงามได้ใจค่ะพี่น้องเอ้ย งาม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  มาสูดอากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ทางกรุงเทพมหานครเฮา ทางกทมเฮา มาเด้อค่ะมาเด้อ เพื่อนๆทุกท่านทุกคน
พร้อมแล้ว บูชาพระพร้อมกันครับ
รับอากาศเพิ่นกำลังสิสันเพลเนาะค่ะเนาะพาเพิ่นมาสันเพล
อิมินา สกาเลนะ
ฟังเด้อค่ะเด้อพี่น้องรับศีลรับพรเด้อค่ะเด้อ ค่ะเข้ามาสันเพลแล้วค่ะพี่น้อง
พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส
พ่อแม่พี่น้อง
สะภะคะวะโต
เอฟซี เดี๋ยวยายวาดสิขึ้นไปไหว้พระนำเพิ่นกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อะ
ยายวาดขอลงคลิปนี้
สัมมา สัมพุท
เท่านี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อกับบรรยากาศที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ
ธั สสะ อิติปิโส
ยายวาดขึ้นไปรับพรรับศีลนำเพิ่นกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ภะคะวะ อะระหังสัม
เอฟ ซี ทั้งหลาย
สัมพุทโธ
ขอบคุณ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 ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปยายวาด
วิชาจารณะสัมปันโน
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดติดตามในยายวาดด้วยเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน
โล วิทุ โร
สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ